Mission ของเราวันนี้นะฮะเราจะให้นี่เลยครับคุณแอนดรูนะฮะเป็นคนผัดข้าวทำเมนูร้านปาร์คนะครับ
มึงคิดว่ากูทำได้ไหม
ได้จริง
กูว่ามันเลย ผมไม่รู้ไม่ถูกลิ้นใครแต่ถูกลิ้นผม
ชนะอร่อย
อื มหวานเลย
สวัสดีครับคุณปาร์ค วันนี้มี
สวัสดีครับ
guest พิเศษครับผมพามาเซอร์ไพรส์
ไปพระไปพระ
ดูสีกางเกงก่อน
โอ้ชอบสีกางเกงพี่ไม่ผมมองไหนพี่ขอดูสีกางเกงหน่อย
อ่า
สุดกินข้าวมาอย่างพี่
ไม่น่าถามปาร์คพี่วาโทรไปหาพี่พี่มาอย่างไวนี่คือร้านปาร์คเหรอ
ใช่พี่ร้านใหม่ร้านใหม่
ชื่ออะไรวะร้านอะไรร้านชื่ออะไร
ปาก
ปาก
ร้านปากของน้องปาร์คเองครับ
ก็คือ the common ทองหล่อ
ใช่
แล้วมีเมนูอะไรพี่กินแล้วเนี่ย
พี่ช่วยผมทำด้วยดีกว่า
จริงเหรอ
อ่า
คิดว่ากินได้ไหม
กินได้ดิ
อ่าไปเดี๋ยวเราเข้าไปทำดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นโซนในครัวนะฮะ
ใช่ครับ
mission ของเราวันนี้นะฮะเราจะให้นี่เลยครับคุณแอนดรูนะฮะเป็นคนผัดข้าวทำเมนูร้านปาร์คนะครับ
เอาเพื่อนมาด้วยเพื่อนชื่อก๊อฟ
ไหนแนะนำเพื่อนนี้แนะนำเพื่อน
ก๊อฟพี่ก๊อฟ
ครับครับพี่ก่อน
พี่ก๊อฟ พี่ก๊อฟผม วันนี้เอาวัตถุดิบมาด้วยเยอะเลย
เอาอะไรบ้าง
ใช่พี่
เนี่ยมึงดูหอมเจียว
หอมเจียวผมวันนี้เราเตรียมเมนูหนึ่งไว้ให้พี่แอนเป็นคนทำเลย
เอออะไรวะ
เมนูอะไรวะ
ข้าวผัดน้ำพริกหมูแดง
เออ
งั้นเอางี้กูให้ลูกพี่กูช่วยทำได้ไหม
ได้เลยเอางี้พี่จับคู่ก่อนลูกพี่พี่เลย
เออกูจะพูดไงมึงดูการแต่งตัวกูด้วยเออเป็นในทางเดียวกัน
เหมือนไม่
ใครที่จะมานะครับก็มาที่ the common ทองหล่อได้อาหารอร่อย
รสชาติสะอาดอาหารอร่อย
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
คำแรกติดใจคำต่อไป
เพียงทิ้งแม่ง เฮ้ยเพื่อนโอเคป่ะ โอเค
อันนี้เราใช้เป็นข้าวเย็นแช่ข้ามคืน
เออ ถูกต้องคือ signature ของข้าวผัดเลยนะครับ
นี่อันนี้แบบ
จะต้องหุงข้าวแล้วค้างคืนไว้มันจะเป็นข้าวผัดที่มันร่วนและอร่อย
ใช่ อ่ะเดี๋ยวกล้องซูมกล้องซูมอ่ากล้องกล้องซูมกล้องอ๋อ
อ่าซูมมึงซูมไปหากล้องไอ้ แล้วมึงทำอะไรนะ
ใส่ซอสพี่
ซอสอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นซอส
ซอสซอสน้ำเนี้ยบ
หนำเลียบ
จริงเหรอมึงทำเองใช่ไหม
ข้าวผัดน้ำเนี้ย
ทำเองพี่
ไม่อยากบอกท่านผู้ชมว่าทุกอย่างที่ร้านปาร์คเนี่ยทำเองหมดอันนี้คือข้อดี
อ่า อ่า อ่า
ไม่ว่าจะเป็นหมูเหมือขึ้นเองซอสเซิร์ชขึ้นเองหมดเลย
จริงก็คือ คือข้อดีก็คือว่ารังสรรค์ขึ้นมาก็คือไม่ว่าจะเป็นซอสอะไรก็แล้วแต่มันจะไม่เหมือนแบบร้านทั่วไป
อืม
ใช่
อยากให้พี่ปาร์คแนะนำ
อันนี้
fish stick นิดนึงผมรู้สึกว่ามันว้าวมากเลยว่ะเมนูนี้
ความตั้งใจมันมาจากไอเดีย fish and chips ก็คือเราเอาปลาไปไปทอดแหละพี่แต่
อืม
fish and chips เขากินกับ
อืม
อืม
chips ต่างประเทศมันเป็นเหมือนอาหารหลักถูกไหมพี่พี่แอนดูพี่แอนดูเป็นฝรั่งนี่
อืม ไม่ไม่กูไม่ได้เป็นฝรั่ง
อ๋อเหรอ
เออ
ก็ได้ พอเราเป็นคนไทยเราก็เลยรู้สึกว่าคนไทยกินข้าวเราใส่ความเป็นอีสานเลยเราล้อคำเราเล่นคำเป็นแบบเหมือน
fish ชิปอ่ะพี่ อืม
fish and chips กับ fish กระติบพอเราพูดถึงกระติบมันนึกถึง
อืม อ๋อโอเคฟิกกระติบอ่ะคุณนึกออก
ข้าวเหนียว ใช่ก็เลยเราเหมือนกินปลาทอดกับข้าวเหนียวก็เลยเป็น
อ่า
เออ
fish กระติบ
เออ
เดี๋ยวเราไปทำเมนูนั้นแต่ว่าตอนนี้เราเดี๋ยวให้พี่แอนผัดข้าวก่อน
เดี๋ยวให้พี่แอนผัดข้าวก่อนดีกว่าเพราะว่า
มา
อันนี้จะเป็นซอสหนำเลียบที่เราผสมไว้ซึ่งที่ร้านก็จะชั่งข้าวแล้วก็ชั่งซอสเพื่อเวลาผัดก็จะเท่าเดิมเสมอชั่ง
ทุกทุกเมนูเราจะต้องชั่งไว้ถูกไหม
ใช่
เอามามามาให้พี่แอนทำดีกว่ามา
มีกระจกไหมมีกระจก
ทำไมจะทำอะไร
กูจะถอนขนหน่อย
ไม่ใช่นี่ไว้ดึงก้างปลาอ่ะเดี๋ยวผมมีก้างจริงผมมีก้างปลาให้พี่ดึงด้วย
จริงเหรอ ไหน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 
อันนี้เป็นปลาดุกอุย
จริงเหรอ
ไม่ใช่พี่ปลาเก๋ามันเป็นปลาที่เอทแล้วตอนเนี้ยเราเอทได้ที่เราแล่เนื้อออกมาใช้และก้างนี้เราเอทไว้ให้มันแห้งเพื่อที่จะเอาไปเป็น
เดี๋ยววิ่งอ่ะ เออ เออ
decorate ร้านอยู่ข้างหน้าเป็นปลาสดในเซลล์มันประกอบด้วยน้ำใช่ไหมพี่พอเราตากให้น้ำมันออกรสชาติปลาจะเข้มข้นขึ้น
อ่าอ่าอ่า อ่า เดี๋ยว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 ได้ทำกันนะ
พี่แบบมีจุกปลาปะ
อ่ะดูอ่ะเดี๋ยวดูกันเอาถอดแมสออก
เอาเก็บก่อนดีกว่า
ก็มึงเปิดมาก็ต้องต่อลองดูดปากดูดปากกับปลาลองดู
หยอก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 มึงก็ช่วยกูนี่ไล่ยิ่งฮาอย่างเดียวเลย
อ่ะเร็ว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 ทีเดียวเอาแบบ feel แฟนอะ
ติดผี
ผัดข้าวดีกว่าวะ
เออผัดข้าวดีกว่าพี่ผัดเลยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมช่วยพี่กันเคยผัดมาก่อนไหมพี่
เคยเดี๋ยวโหยเสือนี่เป็นไงลีลา
ปกติตอน
ควันควันท่วมไรสัตว์เร็วๆ
ตอน อ๋อยังเอาแผ่น
นี่ใส่น้ำมันอะไรครับ
อันนี้เป็นน้ำมันพืช
พืชธรรมดานะครับผมเออมันได้กลิ่นแล้วว่ะนี่รู้สึกได้เลยนะว่าคำว่ากระทะไหม้เป็นยังไง
ใช่ พี่ผัดอย่างเดียวเลย
เออผัดอย่างเดียว
เดี๋ยวผมใส่ให้
อืม
มันไม่กระเด็นเลยพี่
ไม่กระเด็นเหรอจริงเหรอ
ไม่กระเด็นจริงจริงจริง
อ๋อ
อ่าพี่ก็ยีไข่เลย
ดีเลยนะ
เยียเยียปั๊บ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 
เออ
ตอนนี้เราจะให้ไข่มันปุ๊บ
อ่ะ ปึ๊บ
ใส่ข้าวปุ๊บ
เข้าไปเลย
อ่า
เออเป็นไงล่ะ เออ
เอาพี่ขูดนิดนึงอ่าตัวอร่อยเลยนั้นอ่ะ
เออ แล้วทำไงต่อ
ผัดไปเรื่อยๆพี่อ่าแล้วทีนี้เราเริ่มเพิ่มไฟนิดหน่อย
เพิ่มไฟนะให้มันแห้งถูกไหมเมื่อกี้มันเข้าไปแล้วมันเปียก
อ่า ใช่พี่ พี่โชว์กระดกกระทะพี่
ทำไงวะอย่างเงี้ย
เอาต้องให้มันกระทะมันร้อนพี่แล้วก็ถ้ากระทะมันร้อนจะลื่น
อ๋อเหรอ อ่ะทำไง
ทำทรงทำทรง
อ่าทำทรงก่อน
เราแค่ดันไปข้างหน้าแล้วก็ดึงกลับมาอย่างเงี้ยพี่ดันแล้วดึงดันแล้วดึงอ่า
เออ มึงคิดว่ากูทำได้ไหม
ได้จริง
เอาเลยลองทำดิลองทำดิ
เออ
กูว่ามันเลย พี่ถนัดซ้ายพี่ขอเปลี่ยนด้าน
อ่าอย่างเงี้ยอ่ะซ้ายอย่างเงี้ยแล้วก็ ดึง เอ๊ะ ได้พี่รอด
ดู
แล้วก็เราเรา
แม่
มือกูไม่กล้า
ผลักแล้วดึงเออไม่เป็นไรพี่แล้วอย่า
ใจเย็นพี่ งุ้มงุ้มมันลงนิดนึงพี่
กูเออเฮ้ยไอ้ฮาได้เว้ยเฮ้ยพี่
เฮ้ย
งุ้มงุ้มมันลงนิดนึงแล้วกระโดดขึ้น
วามึงทำได้ไงวะ เออเอาเอาต่อต่อใส่อะไรไปบ้างแล้วต้องบอกท่านผู้ชมก่อน
เป็นซอสเป็นข้าวแล้วก็เป็นไข่
ซอสอะไร
ซอสหนำเลียบ
หนามเลียบ
ลองชิมลองชิม
เดี๋ยวพี่พี่แอนลองชิม
อ่าลองชิม
ข้าวผัดหนำเลียบ
เฮ้ยอร่อยว่ะก็คือหนำเลียบถ้าเรากินตามร้านข้าวต้มอ่ะไอหมูหมูผัดหนำเลียบไอหนำเลียบเป็นดอกๆใช่ไหมดอกๆสีดำๆ
เป็นเป็นเป็นลูกๆสีดำ
เออดำ
จะเป็นเหมือนโอลิเออเหมือนมะกอกเลยพี่
ๆอ่ะเหรอ
ใช่เหมือนมะกอกดำเลยแต่เป็น
อ่า
ถ้าภาษาอังกฤษจะเป็นแบบเหมือน Chinese olive
อ่าอ่า Chinese olive
ใช่เนี่ยอันนี้เสร็จแล้ว
แค่นี้เสร็จแล้วเหรอ
ก็ เสร็จแล้วพี่เพราะว่าหมูแดงเราย่างไปแล้ว
กินกับ
ก็คือยังไงเอาเอาท็อปปิ้งไปท็อปปิ้งใช่ไหมเอาหมูแดงท็อปปิ้ง
ใช่ ใช่พี่
อ่าอ่าไหนจานไหนจานเนี่ยทำเนี่ย
ไหนลองกระดกแล้วก็ใส่กระบวยอ่ะ
เออเอาจริงๆเลย
มา
เฮ้ยเออ
กล้องซูมกล้องซูม
อ่าแล้วก็แทกหน้าไหมอ่าจัดจานจัดจานจัด
นั่น
อ่า
จาน
น่ะ
อันนี้คือจะเป็นหน้าตาที่ถ้าแขกมาที่ร้านจะได้กินแบบหน้าตาแบบนี้เลย
ใช่พี่
แต่หอมจริงครับคุณผู้ชมหอมจริงบอกเลย confirm อันนี้นั่งได้ป่ะ
นั่งได้พี่เอาเลยเต็มที่
จริงเหรอ
ใช่
อ่ะ
มาแต่งจานดีกว่าอันนี้หมูหมูแดงพี่ปาร์คทำยังไง
นี่อะไร หมูแดง
หมูแดงเราก็เราจะหมักอังคักกับเต้าหู้ยี้อังคักเป็นลาแดงของของจีน
อ่าลาแดงๆเลย
หมักกับหมูแล้วก็ซูวีซูวีเสร็จเอามาย่างถ่านต่อให้หอมแล้วก็แพ็คใส่ถุงไว้
คือพอซูวีเนี่ยเนื้อหมูมันจะนุ่มพี่จะแบบไม่ overcook
พอหลังจากนั้นก็คือสมมติถ้ามีลูกค้าสั่งปุ๊บเราก็จะเอามา
เรา เรามาอุ่น
อุ่น
มาอุ่น
ในน้ำ
ใช่ ใช่มันอยู่ในถุงซูวีไงพี่เราจะไม่อุ่นแรงเพราะว่าเราไม่อยากให้หมูมัน
อ่า
overcook
เออเอาเอา
เดี๋ยวแต่งแต่งแต่งหน้า
อ่ะแต่งหน้าหน่อยแต่งหน้าหน่อยแล้วนี่คืออะไรหอมอะไรหอมเจียว
กระเทียมเจียวพี่
กระเทียมเหรอ
ใช่
หอมกระเทียมเจียวนี่โรยบนหน้า
พอแล้วพอแล้วหมดแล้ว
พอละ หนึ่งเมนูครับเอาจริงมีกี่เมนู
มีหกเมนูพี่วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราทยอยทำไปเรื่อย
หกเมนู โอเคนะอ่ะ
โอเค
Wonderful is what I call you, wonderful. Wonderful is what you are to me. So full of all the love you've given me. Wonderful is how it's gonna be.
Beautiful is what I call you, beautiful. Beautiful is what you are to me. Oh, so full of all the love you've given me. Oh, beautiful is what you are to me.
เมนูเราก็เสร็จเรียบร้อยมีอะไรบ้างนะพี่ปาร์คแนะนำหน่อย
อันนี้เป็น toast เนื้อสเต๊ะกะนอฟ
อ่าฮะ
ไอเดียมาจากการกินเนื้อสเต๊ะกับขนมปังแล้วเราเอามาเอามาดัดแปลงขนมปัง
อืม
อืม
เราใช้ขนมปังบิยอสเนื้อเราใช้น่องลาย
อ๋อมึงใช้ของโตต้าเหรอ
ตุ๋น อ่ะ
ขนมปังวีออส โตต้าวีออส
เก่ง เก่ง
ต่อเลย
แล้วมี อ่าจานต่อไปเป็นผ้าปลากะทิมะพร้าวอ่อนซึ่งเป็นปลาที่เราไปเอจไว้นะครับ
อ่า
อ่าไอที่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 ให้ดูเมื่อกี้
ใช่ไอ
อ่า
ตัวเดียวกันตัวเดียวกัน
อันนั้นอันนั้น อันนั้นชื่ออะไรนะพี่
อันนั้นชื่อแพทริก แพทริกชื่อพ่อกูไง
โอเคครับครับ อันนี้ข้าวผัดแบบเลียบหมูแดงอันนี้จะเป็นฟิชกระติบเหมือนที่เราเล่าไว้
ก็เราเรียกหมูแดง fish กระติบ
อ่า
ก็คือเป็น fish and chip
ใช่แต่แบบนี้เป็น
อ่า
fish and chips อีสาน
บ้าน เป็นไทยไง
จ้าเป็น fish and chips โซนบุรีรัมย์หนองคาย
เออ เออ represent ความเป็นไทย
ใช่เป็นเป็นข้าวเหนียว
ครับผม
แล้วก็อันนี้จะเป็นเป็นบะหมี่เส้นสด ซอสมันกุ้ง
อ่า
อ่ะกินกับกุ้งที่เราเอาไปไดเอท
อ่าถ้างี้เอางี้เลยพี่วานเราพูดกันตามตรงเลยในฐานะที่เขาคือเจ้าของร้านเราคือผู้บริโภคผมจะกินแล้วพูดตรงๆนะ
อ่า อืม ครับ
อ่า
อร่อยคืออร่อยไม่อร่อยคือไม่อร่อยไม่
ผมครับผม
ได้
อวยไม่อวย
ได้
พี่แอนกินอันนี้ก่อนเพราะว่ามันเป็น
อันไหน
appetizer นะ
appetizer นะ
อ่า main เก็บไว้ก่อน
main
อ่า
main main เก็บไว้ก่อนเพราะเผาที่หลัง
อ่าพี่
ใช่พี่ตรวจก่อน
อ่าจ้ะ
อ่านี่ต้องบอกก่อนก็อย่างที่เมนูทุกเมนูก็คือใครที่มากินที่ร้านปาร์คเราก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลย
จริง ใช่ใช่อ่า
Oh my god
อันนี้ของพี่อันนี้ของพี่แอนใช่ครับแต่เดี๋ยว
สุดยอดนี่ของพี่นะ อันนี้คุณต้องมีอะไรมาท็อปปิ้งข้างบนไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวกินคู่กับนี้พี่อาชาร์
น้ำอาจารย์
ใช่คล้ายๆอันนี้จะเป็นผักดอง
หรอ เจน่าอร่อย
อื ม
หวานเลย เป็นไรเป็นไร
ว่าทำไม
โห
หมันเลย
ใช้ได้ว่ะนี่คือทุกอย่างไม่ได้ซื้อเลยถูกไหม
ใช่พี่
พูดถึงพริกนิดนึง
ดองเองหมดครับ
พริกดองคือดองเอง
ใช่
เพราะเมื่อกี้ที่สำลักคือเข้าใจป่าวว่าสมมติถ้าเราไปซื้อพริกดองจากตลาดอ่ะมันก็จะได้กินแบบไม่มีรสชาติพริกเหลืออันนี้ถือว่ารุนแรงมาก
จะมีความเผ็ด
เออ
อ่ะเลยกินเลยครับตักเลยครับมึงหิวกูรู้ เดี๋ยวหั่นอันนี้ให้แล้วนี่วันนี้แบ่งกันเองได้เลยครับ
อร่อยว่ะ
อันนี้มันก็จะคล้ายๆแบบเหมือนเซวิเช่ใช่ไหมพี่ปาร์ค
เปียงโต นะ
ใช่เดี๋ยวจะเป็นแบบเหมือนเซวิเช่แบบมีความมันมัน
มันมันเปรี้ยวๆเนาะ
ใช่อันนี้ใส่ผิวส้มซ่าไปด้วย
อร่อยว่ะเรียกได้ว่าเป็น signature ของที่นี่เลยไหม
ทุกอันเป็น signature หมดเลยพี่
จริงเหรอ
จริง
พี่แอนกินอันนี้ก่อน
อ่ะเดี๋ยวผมตักให้
เอาเอาตักเด็
ก็เรียกว่าเป็นพล่าปลา ใส่กะทินะ
มันทำยังไงไหนบอกหน่อยดิ
จะเป็นกะทิปลาไดเอชก็จะมีตะไคร้มียำเหมือนเรากิน
คือยังไง อ่า เครื่องเคียงเครื่องเคียง
อ่าใช่เหมือนเรากินยำ หืมมึงกินยังไง
กินแล้วกินแล้ว
อะไรวะ
อร่อยว่ะ
เป็นไง
อร่อยกะทินี่คือกะทิสดๆเลยหรือว่ากะทิ
กะทิสดพี่ใช้หัวกะทิ
รู้ หัวกะทิเลย
ใช่
อร่อยว่ะเป็นอารมณ์เหมือนกินอ่าไอ้ต้มข่าไก่ครับ
เออแบบแห้ง
อ่าใช่ใช่จริงแต่ว่าถ้ากินต้มข่าไก่แล้วเราจะได้มีความเป็นไก่แต่นี่คือปลาที่ไดเอทมา
ต้มข่าปลา
เออต้มข่าปลาปกติถ้าเราไปกินต้มข่าปลาปลามันก็จะแบบเละๆหน่อย
ใช่
เดี๋ยวชิม
อ่ะต่อไปคืออะไร
เฟสกระเตบ
ฟิตกระติบ
fish กระเต็บ
กินเลยพี่คำเดียวผมว่าพี่ทำได้จริงเออแบบมับเลย
จริงเหรอคำเดียวเลยเหรอ อ่ะลองดูครับผมคุณผู้ชม
กินให้มันลำบากตัวเอง
อร่อย ถูกต้อง
อธิบายอธิบายให้ให้คนดูคือข้าวเหนียวเราเอาไปมูนแล้วเราตำให้มันเหมือนโมจิมันจะมีความหยุ่นหยุ่น
ใช่ใช่ใช่ มูนนี่คือมูนเหมือนของหวาน
ใช่แต่มูนเค็ม
จริงอ๋อมูนเค็ม
ใส่กะทิเพื่อให้มันมันอ่าใช่
นุ่มๆนุ่มๆอร่อยสรุป
อร่อยไหม
confirm เลย
มันมีความเผ็ดนะแล้วก็ปลาก็ทอดมาได้ดี
อืม ไอ้เผ็ดนี่เผ็ดจากอะไรวะปลาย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 มาตอนปลายเนี่ย
แจ่วบองพี่มันเป็นข้าวเหนียวที่เป็นแบบ layer ของแจ่วบอง
มึงทำเหมือนพาสต้าละลายเป็นชั้นๆปั๊บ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 
เหมือนลาซานญ่า
อ่ะและสัญญาเออเออ
แต่อันนี้เป็นลาซานปู่เป็นตัวเป็นเป็นผู้ชายถ้าลาซานญ่าเป็นผู้หญิง
นิ่งเหรอ
ใช่
ดีจริงๆแล้วไม่ต้องมีกูก็ได้แล้วมึงคุยกันเลยกันสองคน
กูก็เพิ่งรู้ว่ากูคุยมึงรู้เรื่องอ่ะ
อ่ะพี่พี่แอน
นี่อันนี้เลยอันนี้
ต่อเลยต่อเลย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
คือเมนูที่เราได้ได้ผมได้มีโอกาสในการลงมืออ่ะนี่นะนี่นะ อืม อืมใช้ได้ต้องบอกอย่างนี้นะคุณผู้ชมมันต้องกินตอนร้อนๆด้วยหนึ่ง
อืม
อันนี้คือเมนูแรกที่เราทำถูกไหมเพราะฉะนั้นมันก็จะ
อ่าฮะ
ชืดๆนิดหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไร มันอร่อยขนาดเย็นๆมันยังอร่อยเลยนะ เจียวลูกโดด
หมูเป็นไงหมูเป็นไง
หมูดี
จะมีกลิ่นเต้าหู้ยี้
โอ้กำลังบอก
เราไม่ได้ใส่สีให้พี่หมูแดงสีมันจะเลยไม่ค่อยสดมันจะเป็นแบบโทนสีแบบอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่าแบบช้ำเลือดช้ำหนองหน่อยๆก็คือฟิวชั่นมีความเป็นไทยนอกจากนั้นก็คือธรรมชาติ
อืมเพราะว่าเราไม่ได้ใส่สีเลย ใช่ผมไม่ไม่ใช้กลิ่นไม่ใช้สีในในอาหารเลย
อ่า อ่าอ่า
ส่วนใหญ่จะเป็นสีที่ได้จากธรรมชาติ
อ่า
อ่าพาสต้าพาสต้ามามามาก่อน
เดี๋ยวต่อขนม
ต่อเลยต่อเลย
เหมือนมึง
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
อันนี้คือพาเมซานชีสกรอบครับผม
พาเมซานชีสกรอบ
ใช่ครับอ่านี่อันนี้
อันนี้คืออะไร
จุ้ง
จุ้งแม่น้ำ
ใช่แล้วเป็นแม่น้ำธรรมชาติ ไม่ได้เลี้ยงพี่
อ๋อเป็นกุ้งแม่น้ำจริงเหรอมึงรู้อ่ะมึงรู้ได้มึงดูยังไง
ใช่ มันเป็นเป็นพันธุ์ของเขา
จริงเหรอ
ใช่เอ้ยอันนี้ผมจะบอกว่าผมทำบะหมี่เองด้วย
ฮะ
อืม
ทำบะหมี่เองด้วย
จริง
คือตัวตัวบะหมี่ทำเองเป็นเส้นสดแล้วก็ตัวซอสเข้มข้นมากพี่
บอกก่อน ถ้าพี่ถามว่ามันทำยังไงบอกบอกพอจะบอกได้บ้างไหมทำทำยังไงอ่า
บอกได้เราก็เอาแป้งไข่เกลือน้ำผสมกันตามสัดส่วนที่เหมาะสมแล้วก็รีด
อืม อ่า
รีดเสร็จแล้วเราก็ตัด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 
อ่าแค่นั้น
ใช่แค่นั้นเลย
แล้วก็เลยมาทำนี่
ใช่คลุกกับซอส
แล้วมันจะเสียไหมถ้าเราทำไว้แล้วเก็บไว้นานๆเสียไหม
ทิ้งพี่ทิ้งทุกวัน
ทิ้งเลยเหรอ
วันหนึ่งทำวันละก้อน
จริงเหรอ
นี่วันนี้ไม่ขายแล้วหมด
อ๋อมึงทำวันต่อวันเงี้ยเหรอ
ใช่กุ้งกับพาเมซานพี่
พาเมซานชีส
ใช่
อือหือ อร่อยมากให้กูชอบนะ
อะไรวะ
กุ้งมันแห้งนะพี่หมายถึงว่ามันจะเด้งแล้วมันก็จะกรอบกว่าปกติแต่มันจะไม่นุ่มมันไม่ได้ overcook นะแต่มัน
ไม่จุยซี่ไม่อ่าไม่ได้เยิ้มขนาดนั้นนะ
จะ ใช่แต่มันจะแข็งแบบเด้ง
อืม
อ่ะกินของคาวแล้วก็ต้องกิน
ของหวานอะไรนะสันดานอะไรของมึงนะที่มึงเคยกูเคยนั่งดูอยู่
กินข้าวไม่กินหวานสันดาน
อ่า
สันดานไพ่
ไพ่
อ๋อที่ร้านมีของหวานด้วยเหรอ
มี
มีอะไรบ้าง
นี่นี่เลยครับพี่แอน
นี่คืออะไรวะ
พี่พี่ถ้าพี่อยู่พัทยาพี่ต้องเคยกินสับปะรดชีสเค้กมันจะเป็นเวเฟอร์ที่ข้างตรงกลางเป็นสับปะรดกวน
อ่าอ่าเคยอ่า
อันนั้นไอเดียมาจากอันนั้นเลยกินเข้าไปเราจะรู้สึกว่ามันเป็นแบบเหมือนขนมปี๊บในเวอร์ชั่นใหม่
อ่าแล้วไง ขอลองได้ไหมอ่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลองแล้วกันแต่ถามว่ามีอะไรบ้างสำหรับขนมหวานนอกจากอันนี้แล้วมีอะไรนะ
ได้เลยพี่ตักเลย มีอีกอันหนึ่งเป็น toast น้ำผึ้งป่า
โฮสน้ำผึ้งป่า
แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นพานาคอตต้าตะไคร้
โหแต่ละอย่างนี่คือขนมหวานเหรอวะ
ใช่
อ่ะลองก่อนดีกว่าพี่ว่ามันละลายมั้ย
ไม่มันเป็นพาเมซานชีสบิสกิตครับ
มึงกินถ้ากูหน้าแดกมากเลย
อืม
หมันเลย
กูลองพูด
หมันเลย อร่อยว่ะพี่
เดี๋ยวผมแบ่งให้เอามันก่อนเลยหมันเลยเนี่ย
อืม
โอเคปะไม่หวานเกินไปนะ
เอออร่อยวิธีทำทำไงวะ
มันจะเป็นสับปะรดเชื่อมกับลูกผักชีจะมีกลิ่นแบบเหมือนลูกผักชีหน่อยๆอันนี้เป็นเป็นมูสครีมชีส
อืม แต่ไม่ใช่สับปะรดกวนที่เราซื้อ
ใช่พี่
มันคือสับปะรดที่มึงเชื่อมเอง
ใช่สับปะรดเชื่อมแล้วก็ข้างบนเป็นสับปะรดกวนกับเนย
ก็คือทำเองเหมือนกัน
ทำเองทุกอย่าง
ข้างล่างเชื่อม ข้ามบวงคือกวน
ใช่กวนกับเนย
แล้วแปลกนะเวลามันทำอ่ะคืออาหารของหวานแต่มึงทำคล้ายๆของคาวถูกไหมใครจะคิดว่าเอาสับปะรดไปกวนกันเลย
ใช่ เป็นไงบ้างครับวันนี้เป็นไง
อ่าวันนี้วันนี้เป็นไงวันนี้เป็นไงอร่อยไหม
อร่อยอร่อยอร่อยอันนี้ยอมรับไม่อวยนะไม่อวยไม่อวยคือมันถูกลิ้นผมผมไม่รู้ไม่ถูกลิ้นใครไม่สนใจ
เออ
อืม
แต่แต่ถูกลิ้นผมเอาจริงๆสรุปว่าอร่อยจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวแล้วก็อาหารหวานซึ่ง
อืม
ครับผม
นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะฮะมาที่นี่มาไงพี่ปาร์ค
คอมมอนทองหล่อครับผมทองหล่อสิบเจ็ดนะครับโครงการ the common ร้านอยู่ชั้นหนึ่งเลยครับผมปาก
เออ ครับผม
Local Tapas ครับ
อ่ะช่วงโควิดแบบนี้จริงๆใครอยากสั่งกินที่บ้านได้
เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ข้างล่างปึ๊บ
ขึ้นนี้ ไอ จี มี Facebook มี
โอ้โหมีทุกอย่างมีทุกอย่างยกเว้นลูกค้าตอนนี้
ไลน์แอดมีมีหมดเลย โอ้ตายหาแล้วเพราะฉะนั้นต้องมากันครับลองกินดูจริง
ใช่ครับ
สั่งไปกินหรูๆฝากไว้ด้วยครับน้องชายผมเอง
ช่องอะไรพี่ช่องอะไร
นะครับช่องทำไม๊ธันเอ
อ่
ครับผม
อทำไม๊ธัน
า
แล้วแล้วอี
นะครับ
พี หน้าเราพี่แอนจะพาไปไหน
นี่แหละพี่หวังจากพวกเองนี่แหละทองหล่อทองหล่อเราเดินซอยทุกร้านเลย
เออ เออเออ ทุกร้านเลยเหรอ
ทุกร้านเลย
อืม
เฮ้ยผมอยากกินขนมร้านหนึ่งเดี๋ยวผมพาเดินไปอยู่ตรงข้ามสน.ทองหล่อ วีอี
อุ้ย
พี หน้า
กูไม่ถูกตำรวจนะ
ป่ะสำหรับ
เฮ้ย
อี พี นี้
เอาไอสัตว์ไปไหนแล้ววะ
ก็ลาก่อนนะครับ
ใครของกูไปอะ ไอเชฟฟักทองอยู่ไหนอะ
สวัสดีนะครับ
สวัสดี
ผมผมต้องไปกันแล้วครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ